เบิดรอผม ก็มี ส่ำนี้ล่ะครับ มาพี่น้องมา มื้อนี้อ้นศิลปะ สิมาปั้นบอนไซให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ผมก็งดการเข้าลวด กับงด การ อิหยังล่ะเอิ้น เอาเชือกฟาง มาเคียนหรือมัดนะพี่น้องแล้วก็ เอา ผ้าเทปดำ งดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอุปกรณ์เฮาเบิดครับพี่น้องอุปกรณ์ผมเบิดครับผมนี่ มื้อนี้ผมก็จะ มาวางฟอร์ม ที่แรกผมก็คิดไว้2ฟอร์มนะพี่น้องเด้อ ฟอร์มแรกก็จะเป็นฟอร์ม ผมสิ เฮ็ดเป็นแบบ ไล่สั้นไปเรื่อยพี่น้องสมมุติเฮาแต่งออกรอบนี้เห็นบ่ นี่ เฮาก็จะปล่อยขึ้นไปอีกเป็นชั้นหนึ่งแล้วเฮาก็กักไว้อีกจักงาหนึ่งปล่อยเขาใหญ่เป็นสั้นไปนะพี่น้องแต่ว่าผมเปลี่ยนใจพี่น้องเด้อ ผมก็เลยจะมาเอาฟอร์มแบบ เป็นขย่อมขย่อม บ่จักเอิ้นว่าทรงอิหยังฟอร์มหยังพี่น้องเด้อมันขย่อมขย่อมเป็นกระจุกกระจุกน้อยๆพี่น้อง นะพี่น้อง ผมสิพาพี่น้อง ลิดใบเด้อพี่น้องอันนี้ก็เป็น ต้น บอนไซกอหิน ต้น พุทธสุภโชคเด้อพี่น้องเด้อ นี่ งามคักขนาดพี่น้องเอ้ยนี่นี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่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  นี่ มา สิงามส่ำใดติดตามเบิ่งพี่น้อง ลิดใบเด้อพี่น้องลิดใบเด้อพี่น้อง นี่ กิ่งสมบูรณ์แฮงพี่น้อง กินเลยพี่
ลูกค่ะ
ลูกไผ่บ่
จอยผ่าได้เปล่า เอามาให้แม่ด้วย
แซ่บ
แม่ จ๋าเอาไหม
เอาสิ
ซ้อนพ่อไง
ช้อนปลาล่ะ เฮ้ยพ่อกินกับแม่ก็ได้
เราจะมาใช้ช้อนผู้ดีของฉันเหรอ
ติดตามคลิปต่อไปด้วยพี่น้องเด้อพี่น้องพี่น้องพี่น้อง